วิธีแก้คือกลับมาทำเพื่อตัวเองตัวตนของตัวเองจริงๆไม่ต้องไปมองไกลมองสูงส่งจิตวิญญาณเลิศหรู นอนให้ได้ก่อนครับ นี่ผมให้ง่ายๆจัดลำดับความสุขง่ายๆการนอนเป็นความสุขที่ง่ายที่สุดทำไมคุณทำไม่ได้ ไม่ต้องมาคิดหรอกการกินนั้นๆนะต้องไปกินแพงๆต้องเงี้ยการนอนเป็นความสุขที่ง่ายที่สุดแล้วทำไมทำไม่ได้ ใช่ไหม คุณ มันเป็นเพียงแค่1วันน่ะ1วันธรรมดาธรรมดา นะแล้วคุณก็กลับมาจัดการตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณ และนั่นแหละครับ ที่เหลือคุณปล่อยให้จักรวาลทำงานนั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรกฎบนโลกใบนี้คืออะไรกฎจักรวาลคืออะไร พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกคุณควบคุมได้หรือไม่ ฝนตกฝนไม่ตกคุณควบคุมได้เหรอ นั่นคือหน้าที่ของจักรวาลอะไรที่ไม่ใช่ตัวคุณไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยแต่คุณอยากไปควบคุมคนนั้นควบคุมคนนี้คนนี้รักฉันสิคนนี้ชมฉันคุณอยากควบคุมคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังฝืนกฎธรรมชาติ คุณว่าระหว่างธรรมชาติกับตัวคุณน่ะ อันไหนมีอำนาจและยิ่งใหญ่กว่ากัน ธรรมชาติครับ ระหว่างจักรวาลกับตัวคุณอันไหนยิ่งใหญ่กว่ากัน จักรวาลครับแต่นี่คุณกำลังแย่งเขาทำงานแรงคุณมีแค่นี้กระจิตเดียวแต่คุณไปแย่งเขาทำงาน มันจะรอดไหม เพราะฉะนั้นครับ ปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนครับ นี่คือ3สัญญาณที่คุณมาผิดทางทั้งหมดครับ คุณเลยนอนไม่หลับ กฎแรงดูดไม่ต้องพูดถึง แต่นักเรียนที่เรียนสมมติเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยไอ้ที่ผมบอกมาเนี่ยตัวอย่างถ้าใครดูไม่ทันไปย้อนดูเองนักเรียนที่เรียนเนี่ยบางคน5วันค่ะ1วันค่ะนู่นนี่นั่นค่ะ เพราะอะไรครับ เขาเริ่มให้จักรวาลทำงานให้อย่างตัวอย่างคนสุดท้ายที่คนจีนยกหนี้ให้เนี่ยเท่ากับรถป้ายแดง1คันน่ะ เหมือนถูกรางวัลที่2 3ใบแล้วก็มีเลขข้างเคียงรางวัลที่1อีกนู่นนี่นั่น คุณคิดว่าเขาทำงานแบบ เขาต้องไปบอกกับคนจีนเองว่าขอนะขอนะกับระหว่างทำอยู่เฉยๆแล้วคนจีนบอกว่ายกหนี้ให้เลย อันไหนทำงานให้ จักรวาลทำงานให้ครับนี่คือหลักฐานครับการใช้กฎแรงดูดและรูปแบบการใช้กฎแรงดูดแบบผมทั้งหมดครับ ที่ผมแนะนำ นี่คือทั้งหมดนี้ นะ มีคนบอกว่าสารภาพ ผมเป็นครับดูครูแล้วรู้สึกดีหลังจากนั้นกลับไปเป็นตัวตนเดิม ถึงว่าไม่เจริญสักทีครับแฮ่ๆนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าบางครั้งมันอยู่ในเส้นด้ายบางๆครับ ที่สิ่งที่ผมไม่อยากขายที่สุดก็คือเนี่ยคอร์สเพราะมันจะมีเส้นด้ายบางๆก็คืออะไรครับ คุณก็จะคิดว่าเฮ้ยขายคอร์สขายคอร์ส แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่มันเป็นเส้นด้ายบางๆอีกอย่างนึงก็คือการตัดสินใจครับ การตัดสินใจที่จะ มันไม่อยากเรียนมันแพงอย่างนั้นมันอย่างน้น กับถ้าคุณมองว่านี่คือชีวิตของคุณนะโอกาสเดียวที่คุณจะมีลมหายใจอยู่และคุณยังไม่รู้เรื่องหรือทำได้เต็มที่ในวันนี้เฮ้ย เงินแค่นี้เดี๋ยวหาใหม่ได้ มันคือการตัดสินใจที่เป็นเส้นบางๆระหว่าง ไม่ซื้อไม่เอาแล้วกลับไปเป็นแบบเดิมกับเอาวะอย่างน้อยถ้ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แต่ถ้าเสียตังค์ไปแล้วด้วยสันดานตัวเองไม่ดีเนี่ย มันก็ต้องรู้สึกเสียดายแล้วกลับมาเรียนนั่นแหละมันคือการบังคับตัวเองโดยอัตโนมัติไปอีกอันนี้พูดตามหลักวิทยาศาสตร์ทางสมองนะ เฮ้ยมันรู้สึกเสียดายยังไงคุณก็ต้องกลับมาเรียน แล้วคุณเชื่อไหมนักเรียนผมทุกคนครับผมบอกว่าคอร์สของผมซื้อไป ยังสามารถใช้ได้อีก30ปีนับจากนี้หรือจริงๆใช้ได้ตลอดเพราะมันคือแก่นครับ และผมบอกตลอดไลฟ์สดผมทุกไลฟ์คอร์สผมทุกคอร์สหรือหลักสูตรที่ผมสร้างมา เป้าหมายจริงๆอ่ะ เพื่อให้ลูกผมได้เรียนครับผมทำเพื่อคนที่ผมรัก นี่คือหลักฐานครับ ลูกผมเขาอาจจะยังไม่อยากเรียนแต่มีหลักฐานทั้งหมดครับยิ่งถ้าในเฟซไปดูได้ มีข้อความเต็มไปหมด ผมรู้แค่ว่าผมสร้างมาลูกผมต้องได้เรียนคนที่ผมรักต้องได้เรียนเพราะฉะนั้นผมต้องใส่ใจมากกว่านี้ไลฟ์สดนี้ทำไมผมถึงใส่ใจและลึกละเอียดขนาดนี้ เพราะผมกำลังทำให้คนที่ผมรักและนี่คืออยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่ผมแค่เพิ่งเริ่มต้นที่จะเอาจริงครับนี่ยังไม่ได้เศษเสี้ยวที่ผมจะรันระบบเต็มที่เลยนะ ผมเลยบอกมันมีเส้นกั้นบางๆครับคือการตัดสินใจของตัวคุณเองผมไม่สามารถ ตัดสินใจแทนคุณได้ครับ